แล้วก็ว่าแอ๊ปป๋านะครับ กำเมืองบ้านเฮาครับ ก็มีพริกครับ จะไคร้ หอมเตียม หอมขาว แล้วก็หอมแดงครับ เดี๋ยวหั่นจะไคร้ก่อน ยังบ่ได้หั่นจะไคร้เตื้อครับ เดี๋ยวตำหมู่นี้ไว้ก่อน เดี๋ยวก็ไปหั่นจะไคร้นะครับ ครับ จะไคร้ยังบ่ได้หั่นเตื้อนะครับ นี่ตำหอม ตำพริก ตำหอมเตียม หอมแดงไว้ก่อนครับ แล้วเดี๋ยวขมิ้น จะไคร้นะครับ ไคร้สักสามหัวนะครับ บ่เท่านักนะครับ พริกแดงก็พริก แต่พริกชี้ฟ้าก็ประมาณสัก 5 เม็ด 6 เม็ดนะครับ ถ้าใผมักเผ็ดก็ใส่มักประมาณนั้น ให้มันน้อยนะครับ ใผมักก็ให้พอดีก็ใส่ 5 เม็ด 6 เม็ดก็พอละนะครับ น้ำมัน
หั่นบางๆ พ่อ โห ยากนะ
ไม่เป็นไร ครกเรามี
โอ้โห
ครับ หั่นจะไคร้
ใส่ถ้วยเลย ใส่ถ้วยไว้ ก็ขมิ้น
เนี่ย ขมิ้นก็บ่นักครับผม ก็ประมาณนี้แหละ ตักไปมันก็แดงเข้าไปนะครับ
ใส่ไปเลย
ขมิ้นมันเป็นสมุนไพรครับ เอานักๆ หน่อยไปหอมครับ หอมขมิ้นครับ นี่ ขมิ้น ตะไคร้ครับ นี่ ขมิ้นลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวโขลกพร้อมกันนะครับ นี่แต่ละประเภทต้องซื้อครับ มันแก่เขาก็เอานะครับ มันบ่งามนะครับ บ่ใช่อย่างนั้น ฉีกนะครับ มันจะได้หอม นะ แบบเมืองบ้านเฮาเนี่ยครับผม พระพิธีฐานะน่ากินนะครับ บ่ได้ยากขายครับ ความงามบ่ถ้าอู้กันถึงนะครับ เอาลำเป็นเขนนะครับ ก็พ่อค้าอู้กันถึงลำละนะครับ หั่นยาวๆ หน่อยนะครับ มันจะได้น่ากินนะครับ นี่ก็ผักจีลาวนะครับ บ้านเฮาฮ้องผักจีลาวเนาะ โอเค ในเปิ้นฮ้อง
ชีฝรั่ง
ผักชีฝรั่ง บ้านเฮาฮ้องผักจีลาวครับ
ลำขนาด
กินล้ำครับกะปิ นี่ใส่นี่ก่อนนะครับเนี่ยใส่ขมิ้น ลงไปนะครับ จะไคร้นี่ใส่ลงไป เก็บไว้ก่อนถ้วย นี่ต่อปลาเครื่องกิโลนะครับนี่นะครับพริกแห้ง พริกขี้หนูพริกชี้ฟ้าเนี่ย5 แก่นแล้วก็พริกหยวกเข้าสัก3 เม็ดให้มันแดงให้มันงามนะครับ กะปิก็ใส่กะปินี่กะปิสุราษฎร์ธานีวะนั่นเนี่ยมันจะขี้ไก่นองนั่นเนี่ย มาใส่นักครับผมตอนนี้พอละ ครับ
โอเค
ครับ ตอนนี้ก็ตำเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ครับผมนี่ ใส่ลงไปนะครับใส่ลงไปนะ ใส่ลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ วางนี่ก่อนนะครับ คน นี่มันจะคนแบบได้ครับใส่อันนี้ใบมะกรูดนะครับใบมะกรูดใส่เข้าไปครับ อันนี้ก็ ผักชีลาวนะครับ ต้นหอมนะครับใส่เข้าไปนะครับ คนก่อนนะครับคนก่อนนะครับ ก็ได้ใส่เครื่องปรุงทำอย่างนั่นคือว่า ผม เกลือที่มาจากบ่อเกลือนั่นนะครับผม มันเป็นเกลือเม็ดใหญ่บ้านเฮาครับไม่ใช่เกลือไอโอดีนนะเกลือเม็ดใหญ่บ้านเฮานะครับ นี่ก็ใส่นี่น้อยนะครับตามรสนิยมนะครับ ถ้าใส่มันก็บอกไข่ล้ำนะครับ เราจะใส่นักนะครับเพราะว่าเครื่องปรุงเขาก็เต็มที่แล้วนะครับแค่นี้พอนะครับ แล้วผงชูรสนิดหน่อยนะครับหน่อย ถ้าผมมีมันจะขาดอย่างไปอย่างนะ เอาแค่นี้พอครับผมบัตรนักนะครับ นี่ก็เหลือกินแล้วครับผมนี่นะพอเหมาะครับนี่นะ การันตีครับสูตรเจียงใหม่นะครับผมเนี่ยสูตรเจียงใหม่ครับ สูตรดอยสะเก็ดเพชรล้านนานะครับนี่ดอยสะเก็ดเพชรล้านนา ล้ำครับผม การันตีความอร่อยนะครับ ถ่ายแล้วกันเนี่ย
เอาเลย
สวยเลย ถ่ายยัง โอเคนี่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปรุงเรียบร้อยแล้วนะครับนี่เรียบร้อยแล้วตอนนี้เขาก็จะห่อนะครับ แอ๊ปปลาดุกนะครับ สูตรเมืองแท้ๆเลยนะครับที่สูตรบ้านเฮานะครับ สูตรเชียงใหม่นะครับดอยสะเก็ดเพชรล้านนานะครับ ปั๊บเขาให้ มาเท้านะครับผม
พอละ2 ชิ้นก็พอ
โอเค
เดี๋ยวมันจะ
ปั๊บนะครับ ห่อใบไม้เนาะนี่นะ มันจะมาแอปในบ้านเขามาห่อในบ้านเขาก็ไหวนะครับ ไม่จิ้มฟันกัดเข้าไปหัวใต้นะครับ ก็ประมาณนี้แหละครับผมนี่ครับผมเดี๋ยวเขาก็จะไป ครับนี่ครับผม ครับอย่างเอี้ยครับออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวก็จะไปอบนะครับเนาะครับสองครับนี่ ครับนี่ครับผม
พอละพอละ พอละพอเยอะไป เยอะไป3 ชิ้นก็พอ
นักไปนะครับ
ใบตองมันเล็ก
นักไปออกไป
โอเค
เอาไว้ออกไปนะครับอันนี้เอาไว้ออกข้างนอกก่อนนะครับ มันห่อลำบากมันห่อยากนะครับ ปั๊บ ห่อเข้าไปนะครับ ปั๊บเข้าไปนะครับ เหมือนเดิมครับผมนี่แม่จิ้มฟันครับผม ไม่ซอกเคี้ยวบันเฮานะครับผมใส่เข้าไปนะครับ ครับผม
โอเค
นี่ก็ใส่นี่หน่อยนะครับกันมันผิวนะครับ มันผิวมันจะบาลัมนะครับ นาน ครับผม
เดี๋ยวเราก็ไปย่าง
นะประมาณนี้ครับผมร่องแห้งขนาดนี้นะครับเขาค่อยๆคือมัน รีลงก่อนนะครับรีลงค่อยๆรีลงนะครับผมแห้งขนาดนี้บอกไว้ครับไม่นะครับผม ใจเย็นนะครับใจเย็นนะครับผม เอาละครับประมาณนี้ครับผมไฟอ่อนๆนะครับผม เขาจะดังไฟนั่นมาได้นะครับ ดังเตาถ่านมาได้ หมู่บ้านนี่มันสวกนะครับ เคยได้ยินเหรอครับฆ่าคนที่วันต้มมาม่านะ ควันเข้าบ้านนะ เราไฟประมาณนี้ครับผมประมาณนี้ครับผม ค่อยๆย่างไปเรื่อยๆนะครับผม ครับจะได้ประมาณนี้นะครับผม นี่คือ
กี่นาที
ก็น่าจะประมาณสัก15 นาทีก็น่าจะได้แล้วนะครับผมครับ15 นาทีก็ได้กินแล้วครับเดี๋ยว15
เดี๋ยวเราก็มาดูกัน
นาทีก็มาดูพอกันไหมนะครับเนาะครับ
โอ้หอมเลยอ่ะบอ
อืม
เอ้า เออ <laughs> ไปแกะไอ้ที่มีสีกัดเลยนะ <laughs> ไม่เป็นไร
กัดไปได้ถอดนะ
เออไม่อันนี้เครื่องเยอะ นี่เสร็จแล้วนะคะเราย่างเสร็จแล้ว ช้อนอยู่นี่แล้วนะคุณ นี่ โอ้โห โอ้โหดูสิดูสิน่ากินมาก ดูสิ กินมากนะคะนี่ดูดูดู นี่ดูปลาดุก ดุกเป็นชิ้นชิ้นเป็นตอนตอนเลยนี่โอ้โหดู นี่ เห็นไหม นี่ เราก็จะมากินกันเลย เป็นไง
สุดยอด
สุดยอด
เข้าไปเข้าเกลือเข้าเครื่อง
เจอกันคลิปหน้านะคะ โหอร่อยมาก